สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชา เมื่อฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชนะทีมชาติกัมพูชาเจ้าภาพไป 6-0 ในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมส์นัดชิงเหรียญทองแดง เกมนี้เป็นการเจอกันระหว่างฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยและทีมชาติกัมพูชาเจ้าภาพ เพื่อชิงเหรียญทองแดงในรายการซีเกม โดยก่อนหน้านี้ทีมไทยและกัมพูชาเคยเจอกันในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งทีมไทยชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 และในเกมนี้ทีมหญิงไทยก็มีรูปเกมที่เหนือกว่ากัมพูชาอย่างชัดเจน สามารถเอาชนะเจ้าภาพไปด้วยสกอร์ 6-0 คว้าเหรียญทองแดงในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ไปได้สำเร็จเรามาฟังกันว่าชาวกัมพูชาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนแรก โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าไม่เป็นไร ถึงจะเป็นผลการแข่งขันที่น่าตกใจ แต่อย่าลืมไปนะว่านักฟุตบอลหญิงของเราเพิ่งสร้างทีมกันมา แต่สามารถเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้ เท่านี้ทุกคนควรจะภาคภูมิใจ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความไม่ยอมรับต่อผลการพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่า ฉันเจ็บใจไม่ใช่ผลการแข่งขันที่เราแพ้0-6 นะ แต่เป็นการแพ้ต่อทีมชาติไทย ฉันรับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบต่อทีมชาติไทยตรงนี้ว่าไม่เห็นมีอะไรต้องน่าอายเลย ฟุตบอลหญิงผลการแข่งขันมันก็จะสูงแบบนี้แหละ เราโดนแค่ 6 ลูก แต่ทีมไทยเคยโดนยิงถึง 13-0 ถ้ากัมพูชาโดนแบบนั้น ฉันคงเอาหัวมุดดินหนีไปแล้ว ผลการแข่งขัน 13-0 ที่เขากล่าวถึงนะครับ ก็เป็นการแข่งขันที่อเมริกาชนะทีมไทยไปได้ ในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างตรงนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมหญิงของเรา ทั้งฟุตบอลหญิงวอลเลย์บอลหญิงทำไมมีผลการแข่งขันแบบไร้สปิริตแบบนี้ เราควรหาผู้เล่นที่มีคุณภาพมากกว่านี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่า พวกเราชาวกัมพูชาควรจะพูดให้กำลังใจมากกว่ามาทับถมกันแบบนี้ ฟุตบอลหญิงมันก็ประมาณนี้แหละ เราควรให้เวลาพวกเธอเรียนรู้ความผิดพลาด และวันข้างหน้าพวกเธอจะแข็งแกร่งขึ้นมาเอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ พวกเธอทุกคนทำเต็มที่แล้ว สมาคมควรสนับสนุนทีมนี้ต่อไป เราต้องการให้พวกเธอได้แข่งขันในเวทีระดับนานาชาติ เพราะจะได้รับประสบการณ์ในการพัฒนาตัวเองในอนาคต ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าไม่มีอะไรต้องเสียใจ นี่คือรอบรองชนะเลิศนะ ถึงมันจะเป็นเกมที่แตกต่าง แต่เราก็ขอสนับสนุนพวกเธอต่อไป ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าไม่มีอะไรต้องแปลกใจทีมไทยผ่านเวทีระดับนานาชาติมามากมายพวกเขาเหนือกว่าเราทุกด้านแต่ฉันเชื่อว่าอนาคตทีมหญิงของเราจะได้รับประสบการณ์มากมายและสามารถล้มทีมไทยได้เหมือนกัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ทีมฟุตบอลหญิงของเราเพิ่งก่อตั้งได้แค่5ปีเองแต่พวกเธอสามารถผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้ซึ่งมันเป็นผลงานที่ดีมากกว่าทีมฟุตบอลชายอีกดังนั้นไม่ควรที่พวกเธอจะถูกต่อว่าควรจะเป็นคำชื่นชมมากกว่า ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเกมนี้ว่าพวกเราขอยอมรับความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทีมไทยเหนือกว่าทุกด้านหวังว่าพวกเธอจะทำได้ดีขึ้นฉันจะรอดูผลงานในซีเกมครั้งต่อไป ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่ากีฬามันแพ้กันได้เราแพ้วันนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะแพ้ตลอดไปดูอย่างวอลเลย์บอลชายหรือบาสเกตบอลชายเมื่อก่อนเราไม่เคยมีหวังที่จะคว้าเหรียญใดๆแต่ทุกวันนี้ทีมของเราสามารถผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ดังนั้นฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิงก็สามารถทำได้เหมือนกันในอนาคต ความคิดเห็นต่อมานี่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเมื่อก่อนทีมไทยและทีมเวียดนามก็เคยโดนยิงแบบนี้หรือหนักมากกว่านี้ดังนั้นเราอย่ายอมแพ้จงสู้ต่อไปกัมพูชาสู้ๆมาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าฉันทนดูไม่ได้หลังจบครึ่งแรกผู้เล่นของเรายังจับบอลไม่เป็นเลยโค้ชควรฝึกพื้นฐานให้แน่นก่อนหรือกัมพูชาไม่มีผู้เล่นที่ดีกว่านี้แล้ว ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มกัมพูชาแพ้ไทย3-0 เจอกันอีกครั้งในรอบชิงอันดับที่3ทีมไทยยิงไป6-0 ครั้งต่อไปเจอกันอีกเราคงโดน9-0 แน่ๆมาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวยอมรับความพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่าผู้เล่นของเราทำเต็มที่แล้วแต่สู้ไม่ได้จริงๆทีมไทยแข็งแกร่งอย่างชัดเจนไหนจะเรื่องสภาพอากาศที่ร้อนในวันนี้อีกด้วยมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะชนะพวกเขาได้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่านักกีฬาของเรามีความสามารถมากมายแต่ทำไมไม่มีใครสนใจที่จะเล่นฟุตบอลเลยเราควรสร้างแรงจูงใจให้กับผู้หญิงชาวกัมพูชาสนใจเรื่องนี้มันจะทำให้ฟุตบอลหญิงของกัมพูชามีทางเลือกมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าเห็นได้ชัดว่าการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ในกีฬาสากลเรายังขาดผู้เล่นที่มีฝีมือโดยเฉพาะฟุตบอลหญิงและวอลเลย์บอลหญิงควรมีการแก้ไขเรื่องนี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทีมไทยตรงนี้ว่าทีมไทยพวกเขามีลีกที่เป็นมาตรฐานมานานแล้วไม่แปลกที่พวกเขาจะชนะกัมพูชาได้แต่หวังว่าในอนาคตเราจะพัฒนาและต่อสู้กับทีมไทยและเวียดนามได้อย่างสูสีมากกว่านี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบระหว่างฟุตบอลชายและฟุตบอลหญิงของกัมพูชาตรงนี้ว่า เห็นฟุตบอลชายไหม พวกเขายังตกรอบแบ่งกลุ่มอยู่เลย แตกต่างกับทีมหญิงที่สามารถผ่านเข้าไปในรอบรองชนะเลิศได้ ดังนั้นพวกเธอคือความภาคภูมิใจของชาวกัมพูชา ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อนักเตะไทยตรงนี้ว่า ผู้เล่นทีมไทยเหมือนผู้ชายหลายคน บางทีพวกเขาอาจจะใช้ยาในการเพิ่มฮอร์โมน ซึ่งมันจะทำให้มีกำลังเหมือนกับผู้ชาย ดังนั้นควรมีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด อย่าปล่อยให้พวกกระเทยไทยเล่นสกปรกในบ้านของเรา ความคิดเห็นต่อมา พวกเธอทำได้ดีแล้ว นี่อาจจะเป็นเวทีระดับนานาชาติของพวกเธอเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำ แต่สามารถผ่านเข้าไปในรอบรองชนะเลิศได้ เท่านี้พวกเราก็ภูมิใจแล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวกัมพูชา โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่า จงสู้ต่อไป นี่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น เส้นทางข้างหน้ายังมีอะไรให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกมาก จงอย่ายอมแพ้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวกัมพูชา เมื่อฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชนะทีมชาติกัมพูชาเจ้าภาพไป 6-0 ในการแข่งขันฟุตบอลซีเกม นัดชิงเหรียญทองแดง หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ